สวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะนี่คือผมนะ Mr.PTY ครับรีเพย์ เทดดี้เย่ทีวีนะวันนี้ผมจะมารีวิว สิ่งที่เรียกว่ามีดใหม่นะเป็นมีด Evil Knight นะครับผม ก็ได้หามาจากไหนครับหามาจากวงล้อพิเศษนะครับก็ขอขอบคุณ น้องที่ให้มายืมรีวิวด้วยนะผมก็จะทำการแปะลิงก์ ลิงก์ channel น้องเขาไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมโอเค นะครับมาดูส่วนของทางด้านนี้นะครับเป็นคลิปรีวิวมีดนะครับแต่ ไม่ได้รีวิวถึงการใช้งานแต่อย่างใด นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับรีวิวของส่วนของด้านแอนิเมชันของมีดนี้ นะครับ อืม ความเสียหายนะครับหกสิบ แปดนะครับก็ถือว่า ทีเดียวไม่ตายนะครับผมหกสิบแปดนี่ทีเดียวสาหัส นะครับแต่ถึงขั้นไม่ตายนะครับ แล้วก็ โจมตีเร็วนะครับอยู่ที่หกสิบสองนะครับผม แล้วก็ระยะยิงนะครับหกสิบสองเหมือนกันนะครับก็ถือว่า สั้นพอสมควรนะหกสิบสองนี่ก็ยังสั้นนิดหน่อย นะครับพลังโจมตีฮีโร่นะครับ สิบแปดนั่นเองเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผมไปดูแอนิเมชันมีดกัน เอาครับผมเรามาอยู่กับมีดตัวนี้นะครับ Evil Knight นะผมเป็น มีดที่มาใหม่นะครับมาใหม่แล้วก็ ใครมีก็เท่ากับว่า rare นะครับเป็นของ rare เพราะว่ามันเป็นมีดที่หายากนะครับผมแล้วก็มีสิทธิ์ยากที่จะได้ครอบครองกัน นะครับก็อยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับใครที่จะได้มีดนี้นะครับเห็นไหมครับ รู้สึกว่ามีดจะมีเอฟเฟกต์นะครับจะจะมีเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวนะครับผมเป็นอะไรที่ เฟียฟาวนะครับผมแต่ถ้าใครยังอยากได้ยินเสียง อยากได้ยินเสียงไอเนี่ยของมีดเนี่ยเดี๋ยวได้รู้แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะให้นะครับผม คือนะครับมาเริ่มที่การฟันนะครับครั้งแรกนะเป็นยังไงนะครับผม นะครับจะเห็นว่าเป็นการเสยขึ้นนะเสยขึ้นอันนี้ครั้งที่สองถ้ากดสองครั้งเป็น ปรับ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 นะครับ เป็นการจ้วงมาข้างหน้าแล้วก็สวยเอ้ยสวนสวนขึ้นนะครับ ปรับปรับนะปรับปรับนี้เนี่ยเพื่อนโอเค นะครับส่วนของด้านคลิกคลิกพิเศษนะโจมตีหนักนะผมคลิกขวานั่นเอง นะครับลองดูครับผม จะเป็นการพุ่งไปสองอย่างแล้วก็แหวกนะครับ พุ่งไปสองแล้วก็แหวกนะผมว่าอันนี้น่าจะแรงนะแรงสุดแล้วนะ เดี๋ยวเราดูเสียงมีดกันนะเสียงมีดจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าคลิกขวาครับ ไม่ไม่ใช่มีมีไม่มีข้อเสียนะ เพราะว่ามัน ถึงมันจะ damage โจมตีครั้งเดียวไม่ตายก็จริงครับ แต่มันเร็ว นั่นเองครับ มันโจมตีเร็วมากนะครับ ถ้าพูดเรื่องของระยะนะครับ ระยะนะครับ มันถึงตรงไหนนะครับ ผมจะพามาดูนะตรงนี้ครับ เนี่ยครับมันจะมีเสียงกิ้งนะฟังดีๆนะผม เห็นไหมครับ มันจะมีเสียงกิ้งนะครับ เนี่ยครับระยะนี้ก็คือระยะที่ถึงนะครับ จากตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้าง พอดี นะครับ พอดีแต่ไม่ค่อยไกลไม่ไกลมากนะครับ นะครับ นี่ครับผม มันเหมือนมีดของพีเตอร์นะครับผม นะครับ ถ้าฟันแล้วมันไม่มีเสียงกิ้งแสดงว่ามันไม่ถึงนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดูเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นขี้ขวานะครับ จะถึงไหมระยะนี้ครับ ระยะเหมือนเดิมนะครับ จะถึงไหมนะครับ ผมว่าถึงนะ ถึงครับ มันจะมีเสียงกิ้งนะครับผม ถึงครับ ลองถอยหลังมานิดนึง นะครับผม โอเค ถึงอยู่ครับ ถึงอยู่ครับ มันจะมีเสียงกิ้งนะครับ ถึงอยู่ครับ ถึงอยู่ ไม่ถึงแล้วนะครับ ไม่ถึงแล้ว ตรงนี้ไม่ถึงแล้ว ไม่ถึงแล้ว ตรงนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ เนี่ยครับระยะตรงนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ ถ้าเดินไปนิดนึง ตรงนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ ดูเส้นนะครับ เนี่ย น่าจะประมาณเส้นนี้แหละ ต้องเดินไปเส้นนี้นะครับผม โอเค น่าจะถึงเส้นนี้แล้วครับ โอเคนะครับ เอาเป็นว่ารู้แล้วครับว่ามัน เป็นอย่างไรนะครับ สอง สองบล็อกนะ ประมาณ สองบล็อกนะครับ แนะนำให้โจมตีนะครับ กะระยะสองบล็อกพอ นะ อันนี้ไม่ต้องนะ อันนี้มันเป็นเศษ เศษหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสี่ของพื้นนี้ครับ เอาง่ายๆ โอเค เอาเป็นว่ารู้นะว่ามีดนี้ก็เป็นมีดที่ดีนะ เป็นมีดอันหนึ่งนะ ถ้าใครที่มีก็สุ่มได้คือเท่ากับว่าแรนะครับ นะครับ เพราะว่ามันมันก็แรงดีนะครับ นะครับ ตอนเอฟเฟกต์ชอบตอนอย่างหนึ่งที่มันออกมาครับ เอฟเฟกต์ ขยับเนี่ย เอฟเฟกต์ขยับนะ ลองดูนะตอนชักออกมานะครับ เห็นว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากนะครับ เป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆเลยนะครับ เท่เหลือเกินนะครับ นะครับ แล้วก็รูปร่างของลายมีดนี่เป็นอะไรที่ สุดยอดสวยมาก อือหือ เห็นแล้วอยากออกมาหลายๆรอบ ก็เอาเป็นว่ารับรู้นะครับสำหรับมีดสเปคตัวนี้นะครับ แล้วก็ แอนิเมชันของการใช้งานนะครับผม แต่ ไม่ได้เอาไปทดสอบภาคสนามนะครับ แต่เป็นการรีวิวนะครับมันมันไม่ใช่เทคนิคนะ เป็นการฟัน เขาเรียกว่าแอนิเมชันของมีดนี้นะครับว่า มันฟันอย่างไรนะครับ ใช้งานยังไงนะครับผมแค่นี้เอง นะครับผมก็รีวิวแค่นี้แหละครับ ก็มีดนี้ดีไหมครับ ผมว่าดีนะครับดี เพราะมัน โจมตีเร็วนะครับ แล้วก็ความเสียหายเนี่ยมันก็ไม่ต้องห่วงนะ มันตีสองทีก็น่าจะตาย นะครับ น่าจะตายแล้วแหละ นะครับ อืม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝันดีที่มาในฝันรักแล้ว what the fuck you ครับผม